อ่ะเฉลยนะครับ ก็ an เท่ากับก้อนนี้ใช่ไหมนะครับ แล้วก็บวกกับลบก็ตัดไปนะครับ an ก็ได้เท่ากับ หนึ่ง บวก n กำลังลบหนึ่งนะครับ คูณกับ สาม บวก n กำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ ส่วนด้านล่างด้วย ห้า n บวกด้วย n กำลังสองส่วนสามลบด้วย n กำลังสี่นะครับ ต่อมา an นะครับ แล้วก็คูณเข้าไปนะครับ ก็ สาม บวก a กำลังหนึ่งส่วน sorry นะครับ สาม บวก n กำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ คูณในนี้ก่อนนะแล้วก็บวกด้วย สาม n กำลังลบหนึ่งบวกด้วย sorry นะครับ n กำลังลบสองส่วนสามนะครับ ส่วนด้านล่าง ห้า n กำลังสองส่วนสามลบ n ยกกำลังสี่อ่ะ มาพิจารณานะครับ อ่ะห้าบวกนะครับ อ่ะ ตัวแรกนะครับ ห้า คูณหนึ่งนะครับ เท่ากับห้า อันนี้เรารู้นะครับ หนึ่งก็คือ ห้า n กำลังศูนย์ใช่ไหม n กำลังศูนย์เรามาดูด้านล่าง
ใช่
ด้านล่างตัวไหนเยอะสุดครับ n กำลังสี่นะครับ n กำลังสี่เราคิด n กำลังสี่ตืดนะครับ n กำลังสี่นี่คือตัวล่างที่เราสนใจนะครับ ตัวบนตัวไหนเยอะสุด ตัวไหนเยอะเท่า n กำลังสี่ไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีตัวบนตัวไหนที่เยอะกว่า n กำลังสี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา take limit เข้าไปทั้งสองข้าง n เข้าใกล้ infinity นะครับ ก็จะเป็นข้างบนส่วนด้วย infinity นะครับ ก็จะเป็นข้างบนส่วนด้วย infinity ข้างบนส่วนด้วย infinity เป็นเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์ครับ จบ